ขาดแคลนเรื่องเงินนะต้องออกพามาออกรบหาตังค์หน่อยได้แชมป์ก็เดี๋ยวสะสมได้เอาไปรักษาตัวเอง <laughs> ขอแชมป์เดี๋ยวตื่นมาเชียร์โอเคสวัสดีสโนว์ควีนนะครับ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 7 คนโอ้ my god เยอะไปหมดเลย เราน่าจะลงคนแรกนะ โอ้ไม่ใช่ละ <coughs> 1 2 3 4 5โอเค5 คนที่ลงไปครับ2 คนที่วิ่งออก1 คนอยู่ทางนู้น1 คนขับมอไซค์ <coughs> Stream แม่งชอบจอดำอ่ะพี่ไม่หมุนด้วยแม่งอยู่ดีก็ดำไปเลยเป็นที่เน็ตพีเปล่า งอนพี่มาตั้งนานแล้วไม่เห็นทักเชื่อ อ้าว ไม่ทักอะไรวะ บ้าเมื่อก่อนอันนี้พี่เล่นอยู่ไงพี่ไม่ได้อ่านแชท พี่ขอโทษขอโทษได้ปะล่ะ แหมพี่ก็ไม่ใช่คนที่ไม่อ่านแชทอะไรพี่ก็เป็นคนที่อ่านแชทแต่เมื่อกี้พี่ มีเพื่อนๆอยู่ไง <coughs> ต้องเล่นดักครับ5 คนอ่ะมันเยอะเกินไปผมว่า วิ่งโอบล้อมอยู่นะ1 คนอยู่ด้านหลังเราครับ <coughs> 1 คนอยู่หลังเรา1 คนอยู่หน้าเราฮะ ได้ยินแค่2 เสียงนะ โอ้ยเจ็บคอ <coughs> เสียง HyperX ดีกว่าเหรอใช่เสียงในเกมนะ เวลาลงกับคนเยอะๆไม่กลัวเหรอ กลัวอะไรล่ะฮะ เชี่ยหลังกู โอ้โห ชิด เกือบแล้วกู ดีนะเราได้ยินเสียงมันเมื่อกี้ โชคเลยอะ ไปดีกว่าเนาะ ไป <coughs> เออ <coughs> น่าจะไม่มีนะฮะ เฮ้ย โอเค เก็บไว้ก่อนนะ Let's go <coughs> พี่กรีนทำไมพี่ถึงคิดว่าพี่น่ารัก ก็ส่วนมากคนส่วนใหญ่เขาจะหล่อสวยเท่อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เลยพี่ก็เลยเป็นคนน่ารักดีกว่า เจอหนึ่งคนนะ อันนี้ผมทำเป็นไม่เห็นเขาอยู่ อยู่บนเนินนะครับ ทางนี้ที่ผมหันไป อยู่บนเนินเลย คานอยู่ข้างบนเนินครับ ผมน่าจะเจอเขามาดักผม ผมไม่ชัวร์ว่า มาถึงยังรู้เลยนะ แบบ แม่งไปไหนแล้ววะ เสียววะ ไปดีกว่า <coughs> อยู่ด้านหน้าเลยเมื่อกี้ครับ ขึ้นรถไปดีกว่าเนาะ ยังไงก็ ไม่ควรเสี่ยง ของเยอะละ จุกจิกหมอยอีกแล้ว <laughs> โอเค ถือว่าใช้ได้ คุ้มค่ากับการมาครับที่นี่ อยู่ตัวละ พอบอกได้ไหมครับว่า HyperX ตัวไหน จริงๆแล้ว HyperX ก็ดีหมดเลยครับ จากที่เคยใช้มาพี่ใช้มา3ตัว รุ่นที่แพงที่สุดอะแล้วก็รุ่นราคา 2,000 แล้วก็ 3,000 นะครับ พี่ใช้มาหมดละ ซึ่งพี่ว่ามันโอเคทุกตัวเลยนะ ไม่มีตัวไหนไม่โอเคเลย พี่กีนเดี๋ยววันที่22ผมซับให้ จัดไปเลยน้องเบม พี่จะจำชื่อเราไว้นะ M4 กับสกาไหนดีกว่า ส่วนตัวพี่ชอบใช้สกามากกว่า M4 นะ แต่ถ้าพี่ให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจพี่ก็คือ M16 ครับ จะมี stream อินเฟสไหม ยังนะตอนนี้ยังครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะ มีรถจอดวะ มีคนอยู่บนบ้านนะ มีคนอยู่บนบ้าน อยู่บนบันไดอ่ะ เอ้ย ตกใจหมด เข้าไปห้องในละ เรียบร้อย โอ้ ของเยอะไปหมดเลยเว้ย300กว่านัดแล้วเนี่ย HyperX กับ Logitech ส่วนตัวพี่เชียร์ Hyper ครับ ถ้าอันนี้คือพี่ไม่พูดในเชิงการตลาดนะ พี่พูดแบบ ตามใช้งานจริงๆอ่ะพี่ให้ HyperX ครับ เอาวะพี่กินกู <laughs> บีมเหรอ ชื่อมันอ่านว่าบีมยังไงวะ มันต้อง BEAM ไม่ใช่วะ ชื่อบีมก็ชื่อบีม เรื่องมากเลยนะชื่อผมนะพี่ชื่อผมเขียนอย่างนี้พี่จะทำไม <laughs> พี่ขอโทษ ไม่ไหวแล้วนอนละเด้ออะโถแล้วบอกขี้เกียจเก่งแบบนี้ต้องแชมป์นะพี่โอ้ ใจเย็นๆนะน้อง จะดูแลชีวิตตัวเองตอนนี้ยังว่ายากเลย โอเคโอเคฝันดีนะ อย่าลืมว่างๆก็แวะมาดูพี่เรื่อยๆด้วย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับถ้าชอบกันอย่าลืมกด follow ด้วยนะขอบคุณครับ55คนใช่พี่เหลือเยอะเลย ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะไม่น้อยพี่ไม่น้อย ผมหาคนวงนอกอยู่ พวกที่อยู่ตามแบบ วิ่งอยู่ตามป่าอย่างเงี้ย ตามหาอยู่กันนึง <coughs> ปล่อยซึมไปแล้วกันแถวๆนี้เราไปดีกว่าเนาะ ผมว่าเราไปดีกว่า ถังน้ำมัน1ถัง ไปเมืองไหนดีเนี่ย มีอะไรไหมเอ่ยศพนี้ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อ่ะ let's go น้องกินค่าสัก20บวกพอ โอ้โหพี่เกมนี้ ผมทำมา best kill ผม17 kill เองพี่ ยากอะเกมนี้ยากมากพี่ ผมเป็นคนสุดท้ายที่ดู สุดท้ายพี่ดูพี่กิน ผมจะเป็นคนสุดท้าย อ๋อ อะไรอยู่ด้านหลังพี่กีนระวังนะ ไปแล้วเออ เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน ผมว่าน่าจะมีคนฟาร์มอยู่นะ เอ้ยแคมป์มาที่นี่ เดี๋ยวขอวนดูหน่อยสักรอบ แต่ไม่เห็นนะ เจ็บ ยิงโดนไปตั้ง2-3 นัดเมื่อกี้ หมู่บ้านนี้ไม่น่าเข้าเลยฮะบอกเลย บ้าน แบบ ที่นี่มันน่าจะเป็นจุดที่ผมเรียกว่า ลานประลองอะ ของจริงเลยอะบ้านเนี้ย เดี๋ยวเราเลือกแคมป์บ้านหลังที่ น่าจะไม่มีคนอยู่แล้วกันนะ ผมว่าเดี๋ยวผมรอวงบีบดีกว่า รีบไปตอนนี้ก็เสียเปรียบฮะ บ้านนี้แล้วกัน ก็หวังว่าอย่ามีคนขอร้อง นี่ผมขี้ระวังไปไหมเนี่ย ขอชัวร์แล้วกันทุกคนผมไม่อยากเดินเข้าไปตาย โอเค <sighs> รู้สึกว่าตัวเองบางทีก็เล่นชัวร์ไปนะ <sighs> พักสมองแป๊บ อ่ะ มา มีอะไรสอบถามกันมาเลยฮะ ตอนนี้ว่างคุยแล้ว ผมชื่อปั้นลืมบอก โอเค จัดไปน้องเรน น้องปั้นนะ โอเค ชื่อแพน เอาสรุปปั้นหรือแพนวะเนี่ย ของแน่นไปไหนเกมนี้ ใช่พี่ของแน่นมากเกมนี้ สวัสดีฮะพี่กีน สวัสดีอาโทม สวัสดีอะตอมคิวนะครับ ถ้าจะเน้นชัวร์ขนาดนี้ <laughs> ผมได้แต่ดูไม่ได้เล่นเลย อ้าวทำไมไม่เล่นอ่ะเนมออส สวัสดี อธิคมเหรอ สวัสดีครับ เหลือคนเดียวเล็กซ่าใช่แล้วฮะ โดนถูก ผมคือผู้ที่ถูกทอดทิ้งครับ <laughs> ชื่อบีมนะ โอเค โอเค พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ ขอบคุณสำหรับ follow ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ชื่อแพนนะ โอเค แล้วชื่อปั้นมาจากไหนวะเลน ชื่อมินนี่ โอเคครับ อินเฟสทำคลิปอย่างเดียวฮะหลังๆ รอก่อนนะพี่เดี๋ยว sub ให้ ตอนนี้ไม่มีเงิน โอเค ไม่เป็นไร มีเมื่อไหร่ค่อยมา sub ก็ได้ครับ ดูทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆนะ ถ้าชอบก็ค่อย sub ก็ได้ครับ ขอบคุณมากๆเลย แค่คิดจะ sub ก็รู้สึกดีนะครับ โอ้ วงบีบมาหาเราวะ เอาเรื่องอยู่นะ ผมขอแคมป์แล้วกันนะ ไม่อยากซ่าวะ เดี๋ยวค่อยซ่าตอนที่ วงท้ายแล้วกัน ไป ตอนนี้ขอนอนชมวิวทิวทัศน์ พาผู้ป่วยออกมาลบฮะ <laughs> ถอดหมวกโชว์คนดูไปดอกหนึ่งไป พัง โอ้โห นึกว่าลูกชิ้น เอาไปเสียบไปเลยเนี่ย <laughs> โคตรเท่ ไปทำคีโมมาฮะ ผมทรงนี้ของจริงเลย เสื้อลายสวยนะพี่กินขอบคุณมากครับซูเปอร์ไอซ์ เดี๋ยวจะได้เห็นคนเร็วๆนี้แหละฮะผมมั่นใจเลย ขอบหมอกทางนี้30เนี่ยหน้าเราเนี่ย ช่วงวงเนี้ยต้องมีคนวิ่งมา เดี๋ยวแล้วห้ามอยมีกี่เส้นเดี๋ยว ดึกแล้วแมวยังไม่นอนแมวมันไม่เคยนอนอยู่แล้วนะแมวบ้านพี่อะ พี่กีนทิ้งกระสุน AKM ไหมพี่กีนไม่ใช้อ่ะเผื่อกระเป๋าเต็มเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเผื่อมีจังหวะที่ต้องใช้ ที่พี่เก็บไว้นี่เผื่อมีสไนด์อ่ะเนี่ยพี่เก็บแม็กอะไรไว้เผื่อละ เผื่อแบบเราไปฆ่าเขาแล้วมี AK ตกเงี้ยเผื่อจะได้ใช้ครับเพราะลูกซองมันคงจะไม่ได้ใช้จนตอนสุดท้ายหรอกเก็บสโคปคูณ4พอไปแล้วอะตอนเนี้ย ขอดูแป๊บนึงนะ โหตรงเราบ้านรอดสองหลังเลยริมน้ำก็รอด โอเค ได้เวลาวิ่งแล้วฮะจะไม่ขับรถละ เช็คให้ดีก่อนดีกว่านะค่อยไป ชึบชึบมีใครไหม มีใครอยู่หรือเปล่า ไปเนาะ โอเค let's go เฮ้ย วิ่งไปน่าจะปลอดภัยที่สุดในตอนนี้ หนึ่ง สอง ไม่ดีว่ะผมเปิดจุดไปแล้วอะ30 วิด้วยครับใกล้ละ อยากจะบอกว่าตอนนี้ผมเสียเปรียบมาก เพราะหนึ่งเลยคือวงบีบ เร็วๆนี้ แล้วแม่งเปิดจุดไปแล้วด้วย น่าจะยืนปั๊มยาอยู่เมื่อกี้ เพิ่งวิ่งออกมาจากหมอกอะ มันเห็นรถสองคัน drop ด้วยแหละมันเลยปั๊มยาเมื่อกี้ โหน่ากลัวมากเลยว่ะ จริงๆนะจากใจเลยอะ วงนี้บีบน่ากลัวมากเลยอะ โห เฮ้ย ในบ้านหลังนั้นมีคนแน่ๆเลยสโมกอยู่ไหนวะ เกลียดวงแบบนี้มาก ให้ตายเถอะ โอ้ยถางเอ้ย ทั้งวี่ทั้งวันมึงอะ เฮ้ยมีคนวิ่งมา ไป ขอเช็คขอบหมอกให้หมดก่อนนะแล้วค่อยไปครับ <coughs> โอเคเคลียร์เนาะ ข้างหน้าเราหนึ่งคนครับ อยู่ลงมอเตอร์ไซค์เนินซ้ายไล่หนึ่งคน ตอนนี้ผมเห็น3แล้วครับเจอ3ตัวละ ในเมืองก็ต้องวิ่งข้ามมาเข้ามาหาเราแน่ๆเลย มอเตอร์ไซค์จอดอยู่นี่ เฮ้ย อุ้ยสัตว์เอ้ย มีคนนอนอยู่ตรงนั้น ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา ผมเจอหนึ่งคนแล้วครับ แป๊บนึงนะ โอเค มีหนึ่งคนอยู่ซ้ายมือเราครับ ไป มีหนึ่งคนอยู่หน้าเราครับ ผมกลัวว่ะ ผมกลัวตัวนอนอ่ะ ผมเจอแล้ว เฮ้ย ผมเจอมาแล้ว นอนอยู่ย่าหน้าเราครับ ผมมาชาร์จเขานะ ผมเสียเปรียบมากเลยตรงเนี้ย ไม่ได้ว่ะ ผมเจออีกคนแล้วครับ ยังไงผมต้องไปฆ่าเขาอะ เขาอยู่หลังต้นไม้ครับ เฮ้ยหลังยิง ขอแป๊บนึงแล้วกัน ต้นไม้หน้าผมยังไม่ตายเลยอะ เอาไงดีทุกคน ระเบิดไม่มีว่ะ เชื่อ ตายบนเนินซ้ายอีกตัวหนึ่งครับ ผมว่าผมฆ่าเขาได้ เฮ้ย วู้ ยัดแค่ โห ฮ่า เกมตึงอ่ะ โห